กลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อนะครับกับรายการแกะดำครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับจะเป็นแชมป์เก่าของเราคุณบ๊วยเชษฐวุฒิหรือจะเป็นแชมป์ใหม่คุณเจนนิเฟอร์คิมนั่นเองนะครับคำถามข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อที่ยากที่สุดของเรานะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่จะมีคะแนนด้วยกันทั้งหมด 9 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นใครตอบไปถูกเนี่ยนะครับรับรองเลยครับได้เป็นแชมป์แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่ 5 ครับ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ปวดข้อรุนแรงหลังดื่มสุรา บวมที่ใต้คาง จุดเลือดสีแดงขึ้นตามตัว จามและคัดจมูก และแขนขาลีบ กดครับ คำถามข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นคำถามข้อที่ยากพอสมควรนะครับ ต้องใช้การวิเคราะห์ถึง 2 ชั้นด้วยกันครับถึงจะได้แกะดำออกมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณบ๊วยแล้วนะครับ ที่จะเลือกตอบเองหรือปล่อยแกะครับ
ตอบเองครับ
โอ้โห
และถ้าพี่บ๊วยเลือกที่จะตอบเองนะครับ พี่บ๊วยฟังคำใบ้ดีนะครับ
ครับ
คำใบ้ของหนูนั่นก็คือกลุ่มของโรคครับ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องน่าจะเป็นโรคเอดส์ปวดข้อรุนแรงหลังดื่มสุรา น่าจะเป็นเกาต์บวมที่ใต้คาง น่าจะเป็น เจ๊ง
พี่จะบ้า
บวมใต้คางนี่ยังไม่ทราบ
เราก็ตั้งใจฟังอย่างดีเลย
จุดเลือดสีแดงขึ้นตามตัว น่าจะเป็นจุดเลือดสีแดง อาจจะเป็นพวกเม็ดโลหิตเป็นโรคเกี่ยวกับเม็ดโลหิตจาง จางแล้วขึ้นทำไมวะ จามและคัดจมูกเป็นไข้หวัดธรรมดา แขนขาลีบน่าจะเป็นโปลิโอ น่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ โรคของไวรัสมากกว่าไวรัสกับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า โรคที่ เอดส์นี่เป็นภูมิคุ้มกันที่ เกี่ยวกับไวรัสรักษาไม่หายไวรัสตายไม่ได้นะครับไม่มียาที่สามารถฆ่าไวรัสได้เลยมีแต่ว่าคงสภาพไว้ นะครับไวรัสทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องเอดส์นี่เป็นเกี่ยวกับไวรัสนะครับอันนี้ผมลองวิเคราะห์ดูว่าจะไปทางไหนดีนะครับ
ครับ
ปวด บวมใต้คางนี่ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบผมเคย
ถ้าถอดออกมาได้ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลย
คุณชายพูดกับพี่หรือพูดกับเขาคะว่าถ้าถอดมาได้อีกชั้นหนึ่งจะง่ายขึ้นพี่ก็ว่าง่ายขึ้นนะคะ
ของพี่เขาไม่ต้องถอดก็ง่ายครับ หมายถึงเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆผมว่าพี่น่าจะมีความรู้โรคเกาต์เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของข้อต่างๆร่างกาย โปลิโอกับเกาต์อาจจะใกล้เคียงกันอันนี้ผมดูเรื่อง ร่างกายหวัด นี่คือเป็นโรคที่บางทีเราขี้เกียจฮะบางทีก็รีบๆก็หวัดซะ ไม่ต้อง
ไม่ใช่ครับ อันนั้นคือเขียนหนังสือครับ
บรรจงมากนะครับ มันไปได้เรื่อยนะครับ ผมตอบเลยครับ
ตอบว่า
ตอบเลยว่า โรค ภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นแกะดำครับ
จากการวิเคราะห์ดูก็ดูมีเหตุผลนะครับ
โอ้ดูเหมือนมั่นใจนะ
ดูเหมือนมั่นใจด้วยนะครับ
แล้วก็เหมือนจะมาถูกทางหรือเปล่าพี่
เรามาลองดูดีกว่านะครับว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ใช่ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ ใช่
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
เรายัง
เฮ้ยเขานำคะแนนเนี่ยนำ
ไม่ใช่แกะดำครับ คุณบ๊วยตอบผิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้แชมป์ใหม่แล้วครับคุณเจนนิเฟอร์คิม
ตัวเลือกทั้ง 6 ข้อนี้ล้วนเป็นลักษณะของโรคแต่ละชนิดครับ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง หมายถึงโรคเอดส์ปวดข้อรุนแรง หลังดื่มสุราเป็นอาการของโรคเกาต์บวมที่ใต้คาง อาการของโรคคางทูม จุดเลือดสีแดงขึ้นตามตัว แสดงว่าเป็นโรคไข้เลือดออก จามและคัดจมูก แสดงว่าเป็นโรคไข้หวัด และแขนขาลีบ เป็นอาการของโรคโปลิโอ จากทั้ง 6 โรคนี้แกะดำก็คือโรคเกาต์เพราะเป็นโรคเดียวที่ไม่ใช่โรคติดต่อ แต่เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ที่เกิดจากปริมาณของกรดยูริกในเลือดสูง ดังนั้นเมื่อตรวจพบว่าตนเองเป็นโรคนี้ก็ควรงดอาหารจำพวกสัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ยอดผัก และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพราะจะทำให้ไตขับกรดยูริกได้น้อยลง จนเกิดอาการปวดข้อรุนแรงได้นะครับ
อย่างที่บอกว่าต้องคิดเป็นสองคำแต่ว่าพี่บ๊วยมา
บางที
มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว
ถูกแล้ว คือวิเคราะห์ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแต่เพียงแต่ว่าตัดสินใจตอบเร็วไปนิดนึง
กลายเป็น
ไปคิดว่า เออเราเกี่ยวกับไวรัสอะไรหรือเปล่ารักษาไม่หายอะไรเงี้ยไปคิดอย่างนี้ไง
คุณบ๊วยก็เสียแชมป์ไปแล้วนะครับแต่ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะว่าคุณบ๊วยเนี่ยนะครับสะสมเงินรางวัลไปได้ทั้งหมด 45,000 บาทครับ พร้อมกันนั้นครับผลิตภัณฑ์เนสกาแฟเรดครับและเนสเล่คอฟฟี่เมทนะครับมี gift set ให้ไปชงดื่มที่บ้านด้วยครับช่วงหน้านะครับกลับมาลุ้นกันนะครับว่าแชมป์ใหม่ของเราจะจับแกะสะสมเงินรางวัลไปได้เท่าไหร่ในช่วงหน้าของแกะดำครับ
เย้